สามชั้นตุ๋นสไปซี่นะครับนี่นะครับสามชั้นตุ๋นนุ่มๆนะครับเผ็ดร้อนนิดหน่อยกำลังดี หมูสามชั้นนะครับนี่อันนี้คือซื้อมาเป็นแผ่นๆแบบนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะหั่นก่อน หั่นเป็นชิ้นแบบใหญ่ๆนะครับนี่นะครับใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยนี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ยสามเซนติเมตรอ่ากะกะเอา นี่ครับเราก็หั่นด้านหนังนี่เลย กะง่าย อันนี้ก็จะชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะครับอืม นี่นะครับมีดก็เพิ่งรับอืม วันนี้ซื้อหมูสามชั้นมามีแบบโอ้โหสวยงามมากนะครับนี่นะครับ มันมันน้อยมันน้อยอ่าหนังบางหนังบางมันน้อย อันนี้เราก็จะหั่นแบบนี้เสร็จแล้วก็จะมาจี่ในกระทะ เอาด้านหนังลงก่อนอ่า นี่นะครับก็ใส่ไปหมดเลย นี่กระทะต้องเป็นกระทะแบนๆแบบนี้เนี่ย จี่ไฟแรงๆเลยนะครับ เราต้องการให้เขาแบบว่าหนังตึงๆ ผิวแบบเกรียมๆนิดๆส่วนหน้าลงไปแล้วก็ต้องค่อยยกบ่อยๆนะครับนี่นะเดี๋ยวเขาก็จะติดกระทะนะยกบ่อยๆ ปึ๊บ โอเคเนี่ยอันนี้เราก็ นอกรัศมีนะครับก็สลับได้สลับไว้ข้างกลางอ่าแบบนี้นี่ นี่นะครับเกรียมๆแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะนาบให้เขาแบบว่าสีแบบเนี้ยทุกด้านเลย อ่า ตะแคงตะแคง นี่นะครับโอเคเลยสวยงาม นี่นะครับเราจีจนแบบสีเข้มแบบนี้เลยนะครับใช้ได้แล้วอ่าใช้ได้แล้วนะครับแบบนี้เนี่ยโอเคพอ กระเทียมพริกไทยรากผักชี โขกแหลก สามชั้นของเราก็จะเอามาหั่นอีกนะครับอ่าหั่นได้เป็นเต๋านะครับแล้วแต่นะครับเต๋าเล็กเต๋าใหญ่ตามชอบเลยนะประมาณนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่กำลังดี เครื่องที่โขกไว้นะครับก็จะมีนี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเฮ้ยไม่ใช่ กระเทียมพริกไทยรากผักชีอ่ะเราจะเพิ่มป่วยกักแล้วก็อบเชยเอาโอเค อันนี้เราก็ทำกระทะใบเดิมนะครับเราก็เอาไปผัด อืม นี่นะเราผัดจนหอมแล้วนะครับ หมูที่ใส่ไว้เฮ้ยหมูที่หั่นไว้เอาใส่ลงไปโอเค นี่ กระทะเล็กไป ขออนุญาตเปลี่ยนกระทะ อ่าแบบนี้ดีกว่าใส่ลงไปเลยชวบ นี่ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ มาเดี๋ยวเราจะปรุงรสกัน ซอสปรุงรส นี่นะครับหอมมากหอมมาก โอ้โหขนาดหมาบอกโอ้หอมจังเลยหมาบอกหอมจังเลยโอเค เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำ กระทะใบเดิมเมื่อกี้นี้นะครับนี่ครับเขามีเศษอยู่ติดก้นกระทะครับเอาน้ำมาใส่อีกแบบนี้ น้ำนี่ก็เอาให้ทั่วหมูเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ตุ๋นนะครับตุ๋นจนกว่าน้ำจะงวดอ่ะ งวดหน้า งวดนี้ไม่มีงวดหน้า งวดหน้าไม่มีก็งวดนู้น ฮะอะไรงวดไหน น้ำงวดที่แล้วนะครับอันนี้ก็ใช้เวลาตุ๋นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับมาเราก็จะมาเติมความหวานด้วยซอสมะเขือเทศ โอ้โหของใหม่ครับ นี่ ใส่ไปเลย หวาน อันนี้ก็จะมีความเปรี้ยวหวานโอ้โห แล้วจะเพิ่มความเผ็ดนะครับด้วย ซอสพริกเหลืองนะครับซอสพริกศรีราชาซอสพริกนะครับก็โอเคไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวจะเผ็ดนะครับเพราะอันนี้จะเป็นสูตรเผ็ดร้อนเสร็จแล้วก็คน นี่นะครับโอ้โหหมูของเราเนี่ยเปื่อยนุ่มเลยนะครับนี่ เปื่อยนุ่มนวลเลย เพิ่มความหวานด้วยน้ำตาลทรายนะครับยังหวานไม่พอเดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะตุ๋นอีกนิดนึงนะครับให้น้ำงวดอีกนิดนึงเคี่ยวจนน้ำงวดแล้วนะครับนี่นะครับน้ำซอสของเราก็งวดแล้วก็พอเลย ตักใส่ชาม ยุ่ยเปื่อยนุ่มนวลแน่นอน นี่แบบนี้ รสชาติของเราก็ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดอ่ามาครบเลยนะครับสี่รสชาติอ่า หมูตุ๋นสไปซี่พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับร้อนๆนุ่มๆเด้งๆดึงๆแบบนี้เลยนี่ดูสิ เปรี้ยวเค็มหวานเผ็ดนะครับนี่นะครับเราก็มาดูเลยนี่ จับแหวก อือหือเนื้อแบบ ชุ่มฉ่ำเลยนะครับนี่นะครับตุ๋นชั่วโมงครึ่ง มาครับมา อือหือ อ่ะ